รัมีในที่โอ้บุษนไทย,ยอีกเนี่ยเงินอะไรกับบุษนน่เืมเบื่อสิเนาะเมยนเขาีอก้รเด้วยเขาสีอกรจังเนขันขนไร้แน่เี่เนาะเบานับเลยนี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมื้อนี้เฮาสิเปไปใช้หน่อยมื้อนี้ห่มื้อนี้สิบห้าสบายดีก่อนเออสบายดีคำสีบันทีเนาะอันนี้ไอ้อกอยเนาะมื้อนี้เจ้าสิไปไสมื้อนี้มื้อนี้ข่อยว่าสิพห้าไอ้อกอยเราไปหาออนักเด้งไปเศร้าพี่น้องเพราะว่ากับ่มีคนถามหาอยู่ FC ถามหาหลายอยู่ ยิ่งเป็นบาร์ก้าลูกครับบอสหัวเพราะว่าเาบมเคยเห็นอันตะแกดเนาะตะแกียดยังจะเถื่อเลยยังบมเคยเห็นเลยตะแต็มาบ้านร์ต่างเนี่ยนะเดี๋ยวใไอ้อกอยไปเพาะก็อันนั่นๆไปเศร้าซะน้องหน่อยเพื่นชิฟ้าไปเพื่อนเพื่อนคุณเคยกับอันตะแกดเนาะตะแกดตะแกดพัวเสาาติวไปหลอดกอไปหลอดไปหลอดพ่นชางบอสเลยนั่นนี่เออหลอดแล้วนี่เลยเออไปอยู่แถวนี้ว่าบาน์ฝนหน้าใกล้ๆนี่บ่อืมแล้วออกไปวนทางแถวนี้เศร้านี่เจ้าว่าเห็นมันหรือเปล่า มึงเอาเข้ามาเขาว่าเห็นเรายางไกอันนั้นบานอยู่ยางไกนี่นาเกือนเขาอยู่นี่แหละตุกคนมันฟาฮีเหรอบอกอะโม่ไปหาเราดนแตวุ้ยคือสิกินีหอกีเน็นอยู่เมื่อกาก็บอกันทั้งแต่ก็บงก็นทั้งแต่กัสีเน็นนี่ย้ยังก็ลองไปบึงใน้มันได้ปะเด็นไป้าอะแมนปรงเด้งไปเสาดังแห้งขนาดในติกต็อกเนาะ่สนเฮาไปเดียว บอน้อยฉีดผ้าไอ่แล้วไปหาตะแกดยบเลยเนาะไปทุกคนไปเจอกันเด้อเออขันไปเลยต้องวอาได้ชาวติวบอกว่ามาแลาวพอเวนอ้าวชาวติวเราเห็นในคลิปติ๊กต๊อกว่าชาวติวหาตายแล้วอีฮายมึงเอ้ยแล้วด่ามีแล้วบ่ไปสาวไปให้ให้เรานี่ฮะโอไบ่มีแล้วจักสิหาแถนไหนเป็นแหลกกองน้องกอน้องไปหาไปสาวไอ้มีอีวะบมไ่มีแล้วไปสาวมีแต่ไปควายไปทุกคนถ้าเปิดคลิปเรื่าเดินเหลืองเนี่ย ไปหาตะแกียบดิกลัวพี่น้องไปเลยบ่าเราเพิ่นไปเลยเนาะว่าเราก็ยืนเลยชับกฤษณ์ทุกคนเขากำลังเหไปตามหาตะแกียเนาะตะชีนเราบ่เมือนนี่เนาะไปจักสี่เห็นบ่าเห็นเนาะดอกนะเบิ่งนี้จะพิ้นเราขาเส่าเนี่นยมึงเช้านี่ยยินข่าวว่าเขาเห็นเราอย่างแถวนี้แถวบ้านไปทุกคนไปลุดกันว่าเราขอไปเส่าหรือไปหาทีไปไก่อยไปเบิ่งกัน Oh อบอะว่าก้อยบ่เคยพอบ่เคยเ,าาเบากับเราจกเถื่อนเนาะบ่เคยเบาเนะาะจชก่อว่าจะเป็นยังได้เนาะเบาเ,ออเราบ,บ่ห,หายเราไปหาเราบางเถื่อเราหายแล้วคนแปลกหน้าไปร้ายคนเราก็หายโอ้แต่ถา้าเอาคนละคนบอกเออถัดไปร้ายเราญาติเนาะเออขั้นเด็กหน่อยเราเบา,านนัอยู่เออไปนี่แหละตามหานักเรื่องไปเศร้า เจออยู่วะน้อพี่น้องเอ้ยไปดุลกันกันมาหนีโบ่เจอบ่ได้มืออ่ะได้อุตส่าห์อ้แล้วมาเด็ดอยู่บ้านได้มือเห็นแต่เจ้าทายลงติ๊กสองต้องเห็นกับตาแล้วมาหนีน้อไปนี่แะทุกคนท่านองเห็นแหละท่าตองไป็นเนี้ยแถวนี้เห็นนางเล็กไม่ทราบบ่ไปดุลนิดหน่อยแถวนี้เดี๋ยวเราถามเพิ่นก่อนนี่เห็นบ่เห็นบ่กพี่เล้งทางนั้นอเห็นบ่นางเล็กไม่ทร้าท่านเนี่ย เลายางไม่พุ่นี่อยเห็นเลยางไม่พุ่น่ะแมนบอฉนจ้ายกเล่าเมนบวกินเนี่ยแล้วเอายุ้ไปสาวแล้เอาแล้วแบบแลอยากไปปรหาสีเอาแล้วชิยางไปบนไรจัดดเเลายางยางยางไปพูบนะเาเลาคือล่าแล้วนี่อันนี้ก็ทีมงานเขาเอเนาเห็นเลยกินีกคือบอคือประตูห้าเห็นหรอเออทำไม้เลาะเบิอเบิ่งยาดิผลแบลชินยางไปพุ่น พจะไปไดหรอป่านนคุณเจ้าทีเราเป่าเราเขาติวตัแล้วเราเปล่า่าวอยู่บ่ห้องจะเพิ่นเพิ่นหาบอกเพิ่นบ่าน้่น่าจะมาชอรได้เพิ่นว่ใอยห้าไอ้ได้โอ้ยานนะจะไาหลายคนเดี๋วเราอยากเบ่าน้อะไรต้องไปช้อปไปไปไปบ่งก่อนไปเจ้าคนเราไปเชื่อเออไปไปใช่้าทานนี่เด้อไอ้ก้อยเจ้ากอมเราดีๆเด้อมึงเถออหายเลย เห็นเอยู่บดนี้บนี่ยันแอ่โมเมนต์านหนเอาเอาบ่เอ้าไอ้แกไอ้แกไปใส่เอาบ่ใเนีไปน้านนู่นนีน่ะเอาแล้วเห็นแล้วเห็นว่าไอ้กอยอย่าถามงเอาบ่เงินนี่เออขอขอใบเศร้าในนั่นขอไม่ต่ไปหาพันเอาบอกเอาทองใบกระไรนั่ะ จ้ามาจะใช่จ้ามาจะใช่นี่ขอมาแต่บ้านันบ้านยังอ้อบ้านยังบ้านยังจะบ้านจะขึ้นย้มจะมาติวบ่บ่กขอบริบริมหาสาลัมก้อนนี้ขอใช้ไปซ่าเอาเอามาก่อนนี้นะเอามาก่อนมีอะไะให้มันกระเป๋าเลยเอ้าลัมไม่แน่ลัมไมฟังก่อนโอ้ยเอามาก่อนจะนายใจสิไปเออจะนายใจเดินไฟนะเออรัมมึงรัมมึงอ๋อ พาเอ้ยพาห้องสวมห้องกระยาแม่มัน <c oughs> เอาโอ้ <c oughs> ลำอีกลำอีกเ <c oughs> จ้าขึ้นหอนชาวติวบอกอันอันชาวติวอันที่ปะป,ป้าฮีอันบอก <c oughs> อีน่ะเออป้าฮีแหลนนะเนยุคปัจจุบนันน <c oughs> <c oughs> ้องนุ่ห์ฮะก็กกมีคนหยอกมันอยู่บริเวณนั้น <c oughs> บอกมีคนหยอกบอกมีมันเป็นพี่บ่าในติวเจ้าบด้บ่าบอกเออขอบด้บ่าอย่าพาไปเอาจะทาเอาเงินก่อนลำเบิ้งลำลองเบิ้งลำลอง ร <laughs> ่งก่อนเอ้ยผ <c oughs> มเป็นโควิดบนิหารเออบ่ได้ยัะเออเอามาเธอกินข้าวเลววย,ยว,นะว,ว่าเจ้าไป่ไดยังกบไปเศร้านะไม่ได้ไปเศร้าคอยให้เนี่ยคอยก็มีมาห้าพันได้ซองใบนะซองใบของใครมีแต่ใบเดียวเอาว่ไปเดียวไปเดียวก็เออนะเอออิติวได้ข่าวว่าอิติวอันใดใต้เลยอิติวใต้ ตายมีฮาหยำตายจะไป็นงานไปใช่ไหนฮะบ้านน้องลูกไปให้ยังบ้านน้องลูกไปไปขอเงินวายเจ้าได้เงินแล้วจะไปเหตุยังนี่ฮะเออก็ชื่อนี่แหละนางเอาเอาเอาไว้ให้แม่เอาไว้ให้แม่จะชื่อคอยอยู่วันอะไคอยมาฮะเจ้าได้เถื่อนเลยนลยอันอันตั้งล่างอันว่าบ้านตั้งร่างเออคอยชื่อยังเ่ยอัน ต่างๆหนักเออคอยอยู่จังวัดต่างๆเจ้าจะได้ยังจักเนอะจืดอยู่เนาะจับห้เงินคอยเออเจ้าอันนั้นจุดงามเนาะเออเอาจะไปยึกได้ว่าเสือส่งบอรใครไปจ่ายเงินนะเอาเอาไปได้ยินข่าวว่าเจ้าขึ้นค้าโตว่าเอาไปหาซีพอยเดี๋ยร์เบิ้งเบิ้งไถไทยไทยเออจะยึดได้ไปหาซีพอยด์ป ไปาเอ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 าเจ้านั่งทุกอนนั่งนั่งเบิ้งนั่งเ้ากันเบิ้งเออเจ้าจะสีแดงนี้ข่อยอีกฮะมาเึินก่อนด้วยนะด้วยเอาไปฮาซิปป่ไปฮาซิปก้ามันมีติวจะไปใส่เลยติวมันมันเป็นบ้าไอติวมันเป็นบ้ามันเป็นบ้ามันปลาหีติวเอ๊ะจังวันเลยเป็นบ้าเนาะ น่อยชวนเราเต้นเบิ้งหน่อยเออเต้นเบิ้ง่ะเราเต้นเต้นงงๆเต้นเบ่ดี๋ยวสิเปิดเพลงเพลงควาห้องถวมเด้อเปิดให้เราเบิึงเจ้าเคยฟังโมพลงหะพิงเจ้าเองเพลงอันนั่นเนาะปลาเกือบเจ้าบอกนี่ฮะไครเอาให้เจ้าลู่ลูกอยู่บ้านบ้านยังหันบ้านน้องนู่เจอแต่บ้านน้องนูเนาะจะนอนอยู่ใช้ขำมาเลย

เฮ้เต้นน้ำได้จี้เต้นเต้นเต้นโอ้เต้นเต้นเต้นล้ำพร้อมล้ำพร้อมโอ้ยเออคักคักคักบ่หันโอ้ยน้ำได้ไหมโอ้ยตาแกดหล่อจนเมื่อยฮะก็ได้เห็นเนาะพี่น้องโอ้ยเอฟซีตาแกดพวกนี่ฮะมันอ่ะเอฟซีตาแกดบ่เออคักกะลีนี่ฮะ เออดีใจดีใจเลยไอ้ดีใจได้หน่อยเอ่ยยังขอเงินพออีกแล้วเอาไวปยังเอาไปหาชีพเอาไปหาชีพไปเจ้าแห่งหนักหนาน้อเดี๋ยวนี้น้องเจ้าคือหนักหนาแท้ตอนนี้ฮไปหายไปเลยหาชีพเอาไปใส่ก่เอาไปซื้อไปซื้อยังเอาไปซื้อใช้เงินเป็นวันนี้เป็นเๆแล้วเนาะไปยังในมือฮะ ไปทราบเออใบหาพันอันนั้นใบหาเด้อเอ้าไปโรถคอยเบาๆน้ำเจ้าแหละขอบใจเด้อขอบใจอวยพรอวยพรอวยพรอวยพ่ก่อนขอขอให้เจ้าอายุมันควันยื่นด้ยนั่งเด้อบุญมดงขอให้เจ้าห่างเจ้ามีออีวะทำไมทำไมขอขอขอให้เจ้าห่างเจ้ามีเด้อพูดไปนาไปหาเหล่ากูดุงเด้อจ้ะก่อนเด้อรุ่ง เจ้าห้างนะเจ้ามีนะเจ้าเอิญน้ายเยอะลุงเออนะเยอนโอ้ไปไปเด้อไปบายก่อนตีไปบายหนึ่งตีไปบายแน่บายอ่าเจ้านอนอยู่วัดนี่บ่ลำล้ำล้ำโอ้เบาๆนอ่าได้เงินแล้วบเบาๆน้ำหาเนอ่อเออได้เงินเราได้ถุงกระเป๋าหรือเบาๆน้ำกันเนาะอีตาแกตคือเป็นอันนี้อันนี้ฮะจะจีบไปหยอกเขาอีกบ่ห่นเออ ไปทุกคนชงใช้ยางขวัดแล้วระหยอกเล็กหน่อยจุ่น่าแลนด้ไเติมเลยไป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 ไได้เงินแลือกัย่างนี้ด้วยเนาะโอ้ไอแกดคนนี้มึงในที่เอฟซีมึงเน่ฮารเห็นนี่ลำลำลำเยในที่โอ้บุษนไทอีกมึงเน่ไเงินแล้อก็บุษนันเรื่นี่เขาสิหยอกแล้วเนี่เขาสิหยอกแล้วเหอ คันคนหลายเนี่ยนี่เราเบาเบานักเลนี่ข้านีำมออฮ่าฮ่าฮั้บาเบาอีกน้ำเบิ้มน้ำเบิ้มเอายางเขาไปไกลแล้วอีกเพิ่งพวกเก็บกันี่ไล่ขึ้นมาไล่ล่ะเฮ้ยมามาเบิ่งกันเอฟซีเอฟซีตะแกะนนี่แหละทุกคนเวลาเราได้เงินแล้วเราก็บ่มากเบาน้ำมันเนาะ วลาไหนไปเช่าด e ูว right the ่าไปยังถึงอย่างนี้ไปเด้ยังเป็นังใช่บอกไอ้ล่มกับพมอีกบชื่อเขาอีกได้เขาทำกัคนในไลฟคือมงใหญ่เนาะหายเนาะเราอย่ามาบบนได้รห่วยอย่ามาบบนคอยได้ไม่มีบอหรอหาเด้อคอยหาได้ไม่มีเลยเน เราหายแล้วกับโปเปตายอกตใต้ในะเวลาเอาไปหยอก <c oughs> นั่นแหะถึงเราหายหลายคนเออที่เคยเคยถึงเราหายหลายคนอยู่ตัดแข<ผ>นอยู่อยากไหนจะไปเศร้าไปหาซีอข่อยังเคยถึงเราหายอยู่เจ้าก็นนถึอบอกเออคอยถึอเรื่อยๆอยู่เนาะอันนี้คลิปนี้แบบว่านะ่ะเป็นเพือ่อความบันเทิงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะ่าว่าดราม่ากันได้แบบว่าหล่อเรียนพี่ว่าอันนั้นเนาะหยอกหยอกกะลินคักกระลีได้คักกระลีเราก็เป็นตาตลุกนะ คนหยอกเอ็นบอกคนไลยไล่ไล่งุ๊กงี๊ดจ็คเราเป็นยังไงเอฟซีเอากับไล่เนี่ยหนีได้คนดังเนี่ยแน่แล้วก็ยิงนิ่งได้ไหมนึงอีติวอีติวกับเมียเพิ่นเถิดอ่ะอีติวป่าฮีอะไรเพิดอ่ะนี่แหละทุกคนเฮากับมาหอดคันนี้เอาไปสิพากันปิดคลิปได้เนาะเมื่ออะไรเปิดจอคลิปเป็นที่แกงเซี่ยเมื่อห่อเพื่อนนี่เมื่อเฮือนนี่แะไรแบบนี้ปะปัดีใจที่พอแล้วเนาะเอาเลยทุกคนรักก็บอกน้อเฮาอยูสองสามครั้งเอาเลยบายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะเฮาองจะไปห้าเราใหม่ ยังอันนี้เป็นยังอันนี้รถไปเย็นมาอยู่นี่จะเป็นยังแต้นตอดกอถูกจั๊กแม่นี่มันตอดอย่นี้แม่หนึ่งช่องแม่อ้าวหมอนแม่หนึ่งช่องแม่แม่หนึ่งกระช่องแม่ต่อด้นแล้ววะนี่ตัวพึ่งยาดิโอพึ่งต่อยอันดับขอรับพึ่งต่อยใช่ไหมใช่อ้าวบริณำเด้อริว่าเต้นก็บอก เออเต้นก็ว่าเต้นตาด้นแล้วบ่พึ่งต่อยโอ้พึ่งต่อยต่อต่อหมดเลยเต้นเต้นยังห่วต่อยเออไอเมื่อ